สวัสดีผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Fox Online นะครับ เกม MMORPG ตัวใหม่ครับ เปิดให้บริการโดยค่าย Winner Online นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับก็เปิดเป็น Open Beta เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไปนะครับ เรามาดูอาชีพทั้ง ห้า ของเกมนี้กันครับ อาชีพแรก Gladiator ครับ เลือกได้แต่เพศชายนะครับ อาชีพที่สองครับ Fox Spirit ครับ อันนี้ก็เลือกได้แค่ผู้หญิงนะครับ แล้วก็ต่อไปครับเป็น Warrior ครับ นักดาบนะครับ นักดาบใหญ่นะครับ เลือกได้ทั้งชายหญิงครับสำหรับอาชีพนี้นะฮะ นี่ครับ ตัวผู้หญิงเป็นแบบนี้นะครับ เอาไปต่อกันที่อาชีพต่อไปครับ Assassin นะฮะ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ สามารถเลือกได้ทั้งชายหญิงเช่นกันครับ นี่นะครับ นักฆ่าหญิงครับ สวยเซ็กซี่นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Wizard ครับ หรือว่าอาชีพนักเวทนั่นเองนะครับ เป็นเด็กตัวเล็กๆนะฮะ แล้วก็เลือกได้ทั้งชายหญิงเหมือนกันนะครับ นักเวทตัวน้อยๆนะครับ โอเค ครบทั้งห้าอาชีพแล้วนะครับ ส่วนอาชีพที่ผมจะเลือกเล่นนะครับ ขอเป็น Fox Spirit ครับ เพราะว่าเกมนี้ชื่อ Fox Online ก็ขอเลือกเป็นอาชีพนี้แล้วกันนะครับ นี่ก็เข้าสู่หน้าต่างเลือกตัวละครครับ สามารถปรับได้นะครับ ทรงผมสีผมครับ หน้าตานะครับ ชุดแล้วก็สีของชุดครับ หมุนให้ดูนะครับว่าตัวละครสวยงามขนาดไหนครับ ก็ขอเวลาสร้างตัวละครนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็ขอตัดเข้าไปในส่วนของเกมเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับโหลดเข้ามาแล้วครับ นี่น่าจะเป็นส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ ตัวละครก็จะมายืนคุยกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เราสามารถกดข้ามเนื้อเรื่องได้โดยกด อี เอส ซี นะครับ ถ้าไม่อยากอ่านนะครับ นี่ฮะ ตัวเกมเปิดสดๆร้อนๆครับ คนก็ทยอยเข้ามาเล่นกันอย่างล้นหลามนะครับ ภาพในเกมถือว่าโอเคครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มีระบบวิ่ง quest ครับ โดยการกดที่ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ เหมือนเกมทั่วๆไปนะครับ ทำให้ระบบการเล่นนี่ง่ายนะครับ ไม่ต้องมานั่งค้นหา เอ็น พี ซี นะครับ กดแล้วมันก็จะวิ่งอัตโนมัติอัตโนมัติไปเลยนะครับ นี่นะฮะ ส่ง quest ครับ ก็จะได้รับรางวัลมานะฮะ ก็จะเป็น quest ต่อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวขอตัดไปในส่วนของการโจมตีเลยแล้วกันนะครับ ได้อาวุธมาแล้วครับ quest แรกนะครับ เป็นการโจมตีตัวนี้เลยครับ อาวุธที่ได้มาเป็นพัดนะครับ ก็ใช้ skill ให้ดูครับ ประมาณนี้นะฮะ skill ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ มีการนั่งพงนั่งพักนะครับ skill ก็จะปลดล็อกเรื่อยๆตามเลเวลนะครับ นี่ก็เป็นการโจมตีการต่อสู้คร่าวๆนะครับของเกม Fox Online ครับ ในส่วนของเมนูต่างๆในเกมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มีกิจกรรมประจำวันนะครับ อยู่ทางมุมขวานะครับ เราสามารถเช็คกิจกรรมต่างๆ ที่เราจะสามารถเข้าร่วมได้จากตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาดูกันได้ครับ ด้านล่างครับ Character ครับ ก็เป็นหน้าต่าง ค่าสถานะนะค่า status ของตัวละครนะครับ ชุดเชิ้ตอะไรก็มาดูมาใส่อะไรกันตรงนี้นะครับ Bag ครับ กดตัว B นะฮะ เป็นกล่องของขวัญ อ่า เป็นช่องเก็บของนั่นเองนะครับ ก็จะมีเป็นช่อง item ช่องวัสดุ ช่องการ์ดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น quest ครับ รายละเอียด quest ก็จะดูได้จากตรงนี้นะครับ Academy ครับ หรือว่าเป็นหน้าต่างปาร์ตี้นั่นเองนะครับ สามารถหาปาร์ตี้ได้ จากตรงนี้นะครับ หน้าต่างนี้นะครับ และจะมีโซเชียลครับ โซเชียลนะฮะ โซเชียลก็จะเป็นรายชื่อเพื่อนนั่นเองครับ เราสามารถ add เพื่อนได้จากตรงนี้นะครับ ก็มีอันนี้เป็น เบื้องต้นนะครับของ เมนูต่างๆในเกมนะครับ ก็จะมีการปลดล็อกขึ้นมาอีกครับ อย่างเช่นระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์ขี่นะครับ ระบบการ์ดนะครับ เดี๋ยวก็ต้องทำ quest เก็บเลเวลไปก่อนนะครับ ถึงจะสามารถปลดล็อกได้นะครับ นี่ฮะ เล่นมาได้สักพักหนึ่งครับ ก็จะปลดล็อกระบบต่างๆครับ มีทั้งสัตว์เลี้ยงนะฮะ มีทั้ง สัตว์ขี่นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ มีชุดใส่อะไรด้วยเหมือนกันนะครับ ใครที่มองหาเกมที่เล่นเพลินๆนะครับ ได้ง่ายๆนะครับ เกมแนว MMORPG เก็บแนวเกมเก็บเลเวลนะครับ ก็แนะนำให้เล่นเกมนี้ได้ครับ เล่นเพลินๆนะครับ สำหรับวันนี้ฮะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครับ สวัสดีครับ